ไปอยู่นำลูกไผนำ
เอออยู่นำลูกชายลานะ
ลูกชาย
เสร็จแล้วนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เด้อกินข้าวเด้อ
เป็นมะเร็งเชื้อปอด
ทุกคนเด้อ
เชื้อปอดเชื้อตับ
กินข้าวเด้อ
มันก็อยู่ไม่ได้หึงก็แล้วมันว่า
กินแกงผักหวาน
โอ้ยอย่าเว้าท้อจะหรอก
เบาหวานแล้วเบา
เฮ้ย
ไม่ได้หึง
ไอ้ว่านมาแข็งแรงแท้มัน เก้ากินเลย
แข็งแรงดู
นี่สมุน
ทีนี้สุกเห็นแต่เป็นเพิ่นว่าก็ร้องเธอคน มันก็เป็นละน้องว่าแนวนี้แล้วเท่ามาจะคนยังไง คุณถามข่าวแม่น้อยก็แม่น้อยก็นอนอยู่ส่งอยู่ ไม่อย่างเลย ถามแม่คุณ
มามาหูมา ไปมาอีกก่อนครับ มันมาอีก
ฮัลโหล อ่ะ ไปแล้วเลยอันแม่น้อยไปแล้วเลยอย่าง อันไม่ได้ยินว่าตายแล้วเนาะ เออ แต่จะถามข่าวทำเนี่ยดูดีไม่เห็นเลย กันก็ไปเชียงรายมาแต่ก่อนกันเอาก็ไปฟังเพลงมา นะ แล้วได้ไปวันที่ 11เขาพิกอยู่แล้ว เออไปเนี่ยปฏิบัติเต็มที่ล่ะ เออ ก็แล้วไม่ได้บอกขับคือเราขับก็ไม่ได้แล้วเนาะเอ็ดไม่ได้ก็ เอ็ดได้ชอบเลยแต่ต้อง เออ น้ำยาแป๊บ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 
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ววันนี้
เห็นกับเข้ามาเป็นเฮาเอ็ดไม่ได้เฮาก็นอน นอนเอง
อ่ะเจ๊
เออ
ครับ
จ้าจ้า
ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
นะ